แค่เราได้เดบิวต์มันก็เหนือความคาดหมายของเราไปอีกหนึ่ง step แล้ว แล้วพอเรามีเพลง แล้วรู้สึกว่าหลายๆคนชื่นชอบเพลงของเราอย่างเงี้ยค่ะ คือมันรู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดีใจมากๆที่แบบเขาชอบเพลงของเราแล้วก็ขอบคุณที่รอรอเราสองคนแบบเดบิวต์เงี้ย
สิ่งเดียวที่จะทำให้สมบูรณ์อย่างทุกที
เกือบดีถ้ามีเธออยู่ตรงนี้กับฉัน เกือบดีถ้ามีเธอกอดตรงนี้อย่างทุกครั้ง หลับตานึกถึงเมื่อไหรมีเธอ ยังเดิมยังชัดเจนไม่ว่าจะผ่านมานานแค่ไหน
เกือบดีถ้ามีเธออยู่
เกือบดีถ้ามีเธออยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Workpoint Today Play
Workpoint Today Play พวกเรา JustmineNika นะคะ Jasmine ค่ะ
นิก้าค่ะ คือที่จริงหนูก็คือรู้จักกันมาจาก โฟร์ อีฟ Girl Group Star ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกัน คือหนูก็ไม่รู้ว่าบริษัท <laughs> อาจจะเห็นความเป็นเอกลักษณ์ในเสียงของเราสองคนที่รู้สึกว่าเข้ากันได้ดี ด้วยความที่เราเป็นลูกครึ่งทั้งคู่ มีหลาย ๆ อย่างที่คล้ายๆกัน แล้วก็มีเอกลักษณ์เสียงที่แตกต่างกัน แต่มันพอมันมารวมกันอ่ะ มันดันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบดีมาก ๆ เลยอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าบริษัทน่าจะเห็นสิ่งนี้ในตัวเราสองคน
ความแตกต่างที่ลงตัวของเราหนูว่าน่าจะเป็นเราอะชอบร้องเพลงเหมือนกันค่ะ
อืม
ทำให้เราสามารถจูนอะไรบางอย่างเข้ามาหากันได้ถึงแม้ว่านิสัยหรือว่าสิ่งที่เราชอบจะไม่เหมือนกันแต่ว่าพอเราชอบร้องเพลงอะค่ะทุกอย่างมันเหมือนมันจูนเข้าหากันเองเลยแล้วก็พยายามปรับให้มันเข้ากันให้ได้มากที่สุดแต่ว่าก็ยังเป็นในแบบของตัวของตัวเองอยู่ค่ะ
สำหรับเพลงเกือบดีนะคะ ความหมายของมันเหมือนเหมือนตอนนี้ค่ะเราอยู่เรามีความสุขมากๆกับการใช้ชีวิตอะไรต่างๆ แต่ว่ามันเกือบดีแล้วแหละ ถ้ามันมีแบบใครคนใดคนหนึ่งที่มันเลือนหายไปแล้วในความทรงจำของเราอย่างเงี้ยค่ะ มันกลับมาแล้วอยู่กับเราในปัจจุบันมันคงแบบชีวิตเราคงมีความสุขมากกว่านี้หลายๆอย่างเราคงดีมากกว่านี้เลยค่ะ มันก็เลยเป็นความหมายของเพลงว่าเกือบดี
ใช่ ซึ่งความหมายของเพลงเกือบดีอะค่ะมันสามารถคิดได้ในหลายรูปแบบค่ะแล้วแต่คนที่เจอในประสบการณ์นั้นๆด้วย
ใช่ อืม
เกือบดีกับว่าถ้าเรามีครอบครัวอยู่ใกล้ๆเราก็คงจะดี
อืม
ถ้าเรามีคนรักหรือว่าคนที่หายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแล้วแต่ประสบการณ์ที่ทุกคนที่ฟังเนี่ยเจอเลย
อืม สามารถตีความได้หลากหลายค่ะก็คือดีใจมากๆค่ะที่เป็นพี่โนตแกสโนวาตอนแรกที่รู้ว่าเป็นพี่โนตก็คือแบบพี่โนตแกสโนวาเลยนะที่แบบมาแต่งเพลงให้เราอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่ปั้นพี่เบนด้วยที่มาช่วยในการ
ใช่
produce เพลงก็รู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าเขา เขาทั้งหมดก็คือเป็นคน top top ในวงการบันเทิงวงการดนตรีเลย ช่วยกันดีไซน์ร้องบ้างเป็นบางบางท่อนบางส่วน ad-lib เนี้ยค่ะ ก็เป็นเราสองคนที่แบบดีไซน์กันเอง แล้วก็ดนตรีก็มีช่วยพี่เขาก็จะถามว่าแบบว่าเอ้ยชอบแนวไหนประมาณนี้โอเคไหมเปิดให้ฟังว่าแบบ beat นี้ beat นี้โอเคไหมอะไรเงี้ยค่ะ ที่จริงหนูชอบชอบท่อนแรกค่ะ
กลับมาอยู่ที่เดิมที่เคยคุ้นเคย
รู้สึกว่ามันคือท่อนที่ทำให้ทุกคนรู้ความหมายเพลงในทันทีเลยอะในความรู้สึกหนูนะคะ กลับมาอยู่ที่เดิมที่เคยคุ้นเคย คือมันเป็นที่ที่เราคุ้นเคยแปลว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วอะรู้สึกมันเป็นท่อนที่แบบทำให้ทุกคนได้รู้เรื่องราวของเพลงในทันทีในการเปิด
มากเลยค่ะหนูชอบท่อนฮุกค่ะเพราะว่าเกือบดีถ้ามีเธออยู่ตรงนี้กับฉัน เกือบดีถ้ามีเธอกอดตรงนี้เหมือนทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะมันแบบ
เออ
เฮ้ยมันจึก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 เงี้ยค่ะใช่ ก่อนอื่นเลยคือมันเหนือความคาดหมายที่เรา
คาดหมาย
expect ไว้เลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแค่เราได้เดบิวต์มันก็เหนือความคาดหมายของเราไปอีกหนึ่ง step แล้ว แล้วพอเรามีเพลงเรารู้สึกว่าหลายๆคนชื่นชอบเพลงของเราอย่างเงี้ยค่ะ คือมันรู้สึกดีอะค่ะ มันไม่ใช่แค่เราคนใกล้ตัวหรือครอบครัวแต่มันคือแฟนๆ
อืม
คนที่แบบรอเราเขาแล้วเขาบอกว่าเขาชอบเพลงเราที่เราพยายามที่จะสื่อออกไป มันรู้สึกดีมากเลยค่ะ มันรู้สึกมีแรงอะค่ะ หลังจากที่แบบเราทำอะไรมานานๆนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆ มากๆ ที่แบบรอพวกเราถ้าแฟนๆ ทั้งจาก Girl Group Star หรือว่าแฟนๆ ที่เพิ่งมาติดตามเนี้ยค่ะรู้สึกดีใจมากๆ ที่เขาชอบเพลงของเราแล้วก็ขอบคุณที่รอรอเราสองคนแบบเดบิวต์เงี้ยค่ะแล้วพอพอเราเดบิวต์เขาก็แบบสนับสนุนเราเต็มที่ชอบเพลงแล้วก็แบบเพลงเพราะมากร้องเพลงเพราะมากเนี่ยค่ะเพราะเขาน่ารักกันมากค่ะก็มีคนมาแสดงความยินดีค่อนข้างเยอะค่ะดีใจด้วยที่แบบจะได้เดบิวต์แล้วอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะชมชมเรื่องเพลงแล้วก็แบบสวยมาก <laughs> ประมาณนั้นค่ะใช่ใช่ใช่
คือหนูจะสารภาพแว่
<chuckles> ว่า
เอ ออืมว่าแบบว่าคอมเมนต์หลายอัน <laughs> หนูว่า อ่านกับทุกอันเลยค่ะหนูรู้สึกว่ากำลังใจที่ดีมาจาก
คอมเมนต์
คนที่แบบ คอมเมนต์เรามาเป็นแฟนทุกคนค่ะ
อืม มาให้กำลังใจ
ใช่ รู้สึกดีค่ะก็จะมีบางครั้งก็จะมีแบบว่ามีการแซวกันเกิดขึ้นซึ่งมันเหมือนเป็นอีก
อืม
moment ตลกตลก moment ที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขด้วยค่ะ
เกือบดีถ้ามีเธออยู่ตรงนี้กับฉัน เกือบดีถ้ามีเธอกอดตรงนี้อย่างทุก ครั้ง
ค่ะทุกคนค่ะก็พวกเรานะคะ JustmineNika มีเพลงใหม่มาแล้วนะคะ เพลงแรกของพวกเราเลยก็คือเกือบดีค่ะ สามารถรับฟังกันได้ที่ช่อง XOXO Entertainment ค่ะ แล้วก็สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยค่ะ
สำหรับผลงานต่อๆไปนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่องทางของ XOXO Entertainment เลยค่ะ ทั้ง YouTube ไอ จี แล้วก็ Twitter ค่ะ
ฝากติดตามด้วยค่ะ XOXO Entertainment
ดีถ้ามีเธออยู่ตรงนี้กับฉัน เกือบดีถ้ามีเธอกอดตรงนี้อย่างทุกครั้ง